ยังบ่ได้เขาเต็มนี่กันเขามาขาย เขาค้านแล้วเขาขังไว้แล้ว เจ้านี่เขาก็โอ้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
เต้าหู้เต้าหวยเพื่อสุขภาพครับผมกินแล้วร่างกายแข็งแรงจ้า
ทางโน้นทางใต้ผมไปนะ มันไม่ได้มีเตงนะทางโน้นนะเด่น แมนแมน
เอาไปแล้ว
กระผมกำละสิบบาทหรือกำละห้าบาทผู้ชุมชนไปทำบอกค่ะ
สามโลสี่สิบบาทครับสามโลสี่สิบบาท
ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนี้ทำอย่างนี้โอเค
ไปอีกแล้วก็
ไปยืนรอ
บาท
ยี่สิบเลยเลือกเลย หนึ่งเลยค่ะผัดไทยจ้า ผัดไทยยี่สิบค่ะกุ้งสดห้าสิบค่ะ
ย่างค่ะย่างท่านค่ะ ไปบริย่างอะไรนะย่างท่าน
แก้ว
ไม่ไม่ไม่ สลัดแค่ยี่สิบบาทนะคะ
เอาอันนี้เอามาใส่เอาใส่แก้ว โอเค โอเคแบบนี้แบบนี้เนี่ย
เจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง อันไหนเขาชังเจ้าจงคืนมา คืนมาบ้านเมืองสั้นบ้านเก่าเขาเหม็นหน้าเจ้าคืนเดียวอย่าโนให้คือพ่อคนส่งเดินนางให้คือพ่อคนส่งเดินนางเขาจะมาใจส่ง แม่วะ ส่งคืนเดินนาง
แก้มเย็นเลยนะคะ สบาย อยู่ในป่า
ยังหรือเปล่า
นี่จะกินวันนี้ อันนี้เสร็จแล้ว
ย่างออกเลยครับที่
เอาบอกพริกนะครับ
น้อยว่ะ เขาเลยไม่เคยเนี่ยมันเหนียว
หกเจ็ดแปดซื้อใบหนึ่งใต้ดินแล้วบ่เอา
อันนี้ขายไงครับเนี่ย
ยี่สิบ
ยี่สิบค่ะสามถุงห้าสิบ
ครับได้ได้ มันจะเอาอยู่บ้าน ฝากไว้ได้
นั่นนี่ไม่ต้องไปอ๋อนี่
เออเดี๋ยวพ่อจะเอาให้หรอก
อันนี้ขายพวงกี่บาทนี่
ค่ะพวงละหกสิบค่ะ
พวงละหกสิบ
เอาไหมคะ อร่อยนะ
ปลานิลลมควันเหรอ อืม
ไปไปกลับบ้านบ๊ายบาย
กลับบ้านก่อนลูก
บ๊ายบาย
ไปอยู่นี่เหรอ
ห้าสิบบาทครับผม
มาแล้วกูจะให้ดอกกูจะเล่นกูจะให้ดอก เอากูก็บัตรเอาครับกูบ่ถือมา
คนเยอะมากเลย ขอบคุณค่ะ
ขาอ่อน
ไม่ได้เอามาไม่ลืม
หน่อย
สดๆจากสวนเลยจ้า
ขอบคุณนะคะ
บอกให้คิดสิ